ฮัลโหลสวัสดีครับกับกี Mini World รับหนึ่งตัวที่ผมจะมาเล่น ซึ่งว่า นี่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 อะไรอ่ะ โอเค ก็อย่าไปสนใจแล้วกัน นี่ แบบนี้กัน จ๊บ จ๊บ ตอนนี้เราเหลือวิวสิบแล้ว <laughs> ซึ่งแบบเลยที่ ใหญ่มาก อะไรเงี้ย ขอดูตรงนี้ โอเค ตอนนี้ถึง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแล้ว โอเค เราก็จะไปเราจะกดล้อนี้กัน โอเค ขอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปหนึ่ง เอาชีวิตรอดหนึ่ง <laughs> ที่เขียนว่าซีซั่นแต่ แต่ว่าแบบ แต่ว่า แต่ว่าไม่พอจะ เอาแค่หนึ่งก็พอ โอเค โอเคดีอ่ะ ต้นไป ยังไม่ ยังไม่เจอเกาะทะเลทรายเลยอ่ะ ขอ ขอดูแป๊บนึง อ่ะ ใครไม่ชิน ก็ ก็ขออภัยกัน โอเค จะทำแบบนี้ไปเรื่อยกัน คือแบบ โอเค อ้าว ที่เจอ อ้าว ที่เรา เจออยู่ไหนอะ เอ้ย เนื้อ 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 เจอ ไปก่อน ไปหาแร่ เหล็กกันดีกว่า นะ อืม คุณป่า โอเค คุณป่า ใหญ่ เฮ้ย ไอ้ฟ้าผ่า โอ้โห ดู มันมืดแล้วดิ รอนอนก่อนนอนนอนก่อนนอนก่อน นี่คือฟาร์มเสื้อขาว จะทำฟาร์มไม่ได้เลยเลย จะทำฟาร์มหน่อย โอเค ขอ ขอเป็น กระจกชั่วคราว นี่ ยอด โอ้ย เราทำอะไรนะ อ๋อเอาเหล็ก เอาเหล็ก เอาเหล็ก เราไปตามหาเหล็กกัน ซึ่งว่าเหล็กอยู่ไหนนะ อาจจะหาเจอ อ้าว นี่อะไรเนี่ย โอปลา เป็นปลาทั้งนั้น ไปให้ลึกสวยดิ เออฟังตรงนี้ก็ได้ ก็อย่างนี้ที่ว่าไม่ฟ้าไม่ผ่าเราเนี่ย โอเค ไปตรง โอเคไปตรงนี้ตรงนี้ ไปนี้ มาทางมั่วซั่วเลย อะไรมีอะไรวะสลับลองไหมอะ ไม่มีเหรอ เอาคุณเอา เจ็บ อ่านี่ไงเออ เอ๊ะ แค่นี้ แค่นี้นะ What แค่นี้ ทางลงจะใส่ทางลง เดี๋ยว หิวแล้วน่ะ หิวง่ายจัง อ่ะกินหมูก่อน หมู เกลียดปีก ต้องไปเอินต้องไปเดินเอาน่ะ จุบ จุบ แต่มันมีประโยชน์นะสามารถเพิ่มเลือดได้ด้วย ซึ่งว่า คำอธิบายก็มีนะ เฮ้ขุด ขุด จะขุดเมื่อวานแหละมา โอเค โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้พอแล้วมั้ง เดี๋ยวก็พังหรอก โอเคพอแล้ว เอ้า อยู่นี่ไง อ๋อ เดี๋ยวก็หลงทางกันหรอก จึ๊บ ไป เย้ ไป โอเค ไปตรงตรงกลาง เด็ดแหละ ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว เด็ดเด็ดเด็ด เอ๊ะ ไอ้ดิน โอ้ เอ้า เนี่ยเนี่ย ได้แล้วได้แล้วจะผุดละ เก็บก้อนหิน โอเค สนใจมัน จะสะสมเยอะๆเฮ้ย ใกล้เลยดิ ใกล้ได้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว พูดจังเลยเนี่ย เอา โอเคเอาไฟมา <laughs> นึกว่าจะนึกว่าไม่ได้เอาไฟมา แปะก่อนแปะก่อน โอเคมีอะไรแถวนี้ไหมครับ <laughs> แล้วทางก็เกะกะจังเลย ขอไปแปะ ขอไปแกะ เออ มันอยู่ในน้ำแล้วใช่ไหมเนี่ย ได้ ได้เลย แปะแปะ แปะ แปะ ทุกวันนี้ไม่ต้องน้ำน้ำละ ใส่ช้าจังเลยเนี่ย เร็วเร็ว เร็วเออ โอเค โอ้ ฮะ แค่เนี่ย อย่าทำให้ตกใจดิหมาป่าไอ้ มันป่า อันนี้อย่าให้ เปลืองหรือจะขุดเลยก็ได้ นี่ก็พังได้ดีนะ เป็นต้องเป็นห่วง นี่ หามาเลย โอเค โอ้ย ทำไหนก็เกะกะมาก ดูยากนะเนี่ย โอเคอยู่ตรงนี้ จะไปให้ดูก่อน ดูยากอะ โอเค ตรงไหนนะ ลงไปข้างล่างอีกอันหนึ่ง จุบ จุบ ทำเป็นไดด้วย แล้วก็ไปตรงนี้อีกนิดนึง เดี๋ยวก็ลงทางวันนี้หลัก โอเค โอ้ที่พักจะหมดแล้วเหรอเนี่ย โอเคเปิดไฟไว้ อันนี้ What? หน้าทิศทาง โอ้ ที่ไหนดีเนี่ย อ่าอันนี้ไม่แก่แล้วจ้ะ เอาอันนี้ อ้าว เอาพอดีเลย เฮ้ย อะไรเหรอ หรือว่ารูปร่างของดีไซน์ แกะกันจ้ะ ติ๊บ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  เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โหนึกว่า รูปร่างของทะเลทรายแปะไว้ก่อน โห ลึก ต้องลึกให้อีก ลึกให้อีก ลึกไป ลึกไป ลึก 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 มันต้องลึกอ่ะ ลึกมาก มากจน จน โอ้โห ดีนะที่ไม่ไล่เหมือนเกอร์แหละ แค่ตกใจ คือระวังให้ดีแหละคือต้องกดชิป ใช่ต้องกดยองแหละ ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไม่งั้นจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ ไม่งั้นจะเป็นอย่างนั้น อย่าลืมด้วย หวาน พี่เอาจ้ะเราจะหาเลยจ้ะเป็นพ่อค้าเลย เย้ น่าจะเอาเอ้ยลุงซื้อไหม ไปซื้อ ไปซื้อไปซื้อไปซื้อ ไปซื้อไปซื้อเอา ฉันหมดแล้วเหรอ โกรธโกรธดิ้งดิ้งดิ้งเลย กดเพื่อ ไหนอะ เลขติดหายากนะ เฮ้ย จุดนี้แน่เลย ปัด อย่าฟ้าผ่านะจ๊ะ เอ้ย แปะไฟทำไมสว่างแล้ว โอเค ในที่สุดก็แล้ว ในที่สุดก็เจอแล้ว ลงไปหนึ่ง นิดนึงแหละ ต้องเยอะเลย จิบ จิบ นี่เรารวยเพราะหินแหละ ที่ขุดไปเรื่อยๆอ่ะ โอเค ถ้าแค่ฉีดแล้วก็ฉีดต้องเตรียมตัวกดชิปนะ โอเค ขอจิ๊บก็คือย่องแหละ แต่นี่มันในเกม โอเค โอ้โห อ่ะต้องเลี้ยวซ้ายอีกเลี้ยวซ้าย อืม เราเราพูดถูกไหมเนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้ยขุดเกินขุดเกินขุดเกิน ขุดเกินแล้ว โอเค โอเค นี่แหละ เนี่ย ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วต้องเตรียมตัวอีกกดที่หลอกแต่สูงมากแต่แบบแต่ว่าแบบไปถึงแล้วกดชิปก็ได้ โอเค เราพูดถูกปากซ้ายขวา ให้หนูก็น่าอายเนี่ยอย่าใส่เข้าอย่าใส่เข้าสมองนะ แต่พูดถูกก็ใส่เข้าสมองเลย นี่ไงเหล็กของเรา เติร์ดเติร์ดเติร์ด เหล็กของเราแล้ว มันเด็กแล้ว เราไม่ได้เป็นเหล็ก นี่เหล็กแล้วเย่ ว่า ทำไม นี่แหละป่าเลยอะแถวนี้ โอเค พอแล้ว เย่ เย่ อืม เย่ นี่แหละ นึกว่าผี แต่ว่าส่วนว่าผีจ้ะ อย่าเข้ามานะ ไอ้ตัวปีศาจ โอเคโอเค ถ้าคุณเสร็จแล้วก็กดรัวๆเลยนะเผื่อไว้ กดไปกด กด เก็บไป หมาป่า คนป่าแหละ เฮ้ยคนป่า คนป่าขอแป๊บนึง อืม ไว้ เจ็บ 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 ใช่ จะแปะน้ำ น้ำไหลน้ำคาน่ะ อ่ะนี่ ระวังให้เหมือนกันแหละเกะกะ จะไปเผาเลยก็ได้ โอเค เออเร็ว ปิด โอเคแปะ เสียงอะไรเนี่ย เฮ้ย ข้างบนข้างบน ข้างบนข้างบน ข้างบนด้วย โอเค อันนี้นี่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  เฮ้ย เฮ้ยเราเจอ โอเค เฮ้ยมีอีกเหรอ แต่ว่าต้องหลอกแน่ๆ ต้องหลอกแน่ โอเคไม่หลอก ทางนี้ล่ะ โอเคไม่หลอก อันนี้หลอก แต่แน่ๆไม่หลอกเหมือนเดิมแหละ อ้าวนี่ไงไม่หลอก คือเวลา คือเราพวกชาวบ้านเวลาขุดคือขุดที่ <laughs> ตกพอดีดีครับ คืออย่าลืมขุด เฮ้ย ออกแป๊บนึง คืออย่าลืม เดี๋ยว มันเยอะไปแล้ว โอ้ เราเราเราจะเลยเพราะฐานแหละ โอ้โหยังไม่มีอีก ยังมีอีก ออนดิ โอเคไม่มีเลยหรอก โอเค ขอกินอาหาร มื้อนี้ มื้อที่ น่าอ้วกมากเลย โอเค นี่นี่อ่านี่นี่นี่ นี่นะ แต่ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กาสู้เหรอกาสู้เหรอกาสู้กาสู้ เจียสู้ใช่ไหมละ โอ้โห ตอนนี้จะเกิดอะไรดีเลย โอเค ไม่เจอเหล็กแล้วเหรอ ทางสุดยอดจริง เย้กระเป๋าเต็ม แต่แล้ว คุณ ป้าป้า สวยคิว ดีเลยครับลูกนี่ โอเค แต่แปดทัดนิดนึง นี่ใช้เยอะแต่ไม่ได้ไหม เอาได้โอเค โอเคจะชาร์จหน่อยนะ เอ้ยยังมีอีกเหรอ โอเค อ่ะโอเคจบแล้ว ยังยังยัง ยังไม่จบ ไปถึงแรกละมันจบแล้วมันหมดแล้วล่ะ อันนี้ ตรงนี้ อีกแป๊บนึง หนึ่งสองสาม โอเคพี่เอ้ยอีกเหรอ โอ้ยดูที่ที่ไหนดีอ่ะ เต็มหมดแล้วเนี่ย โอเค โอ้ยไม่ได้ให้เก็บ โอ้ย ทิ้ง นี่วัชพืชทิ้ง โอเค แต่ละ โอเค จะไม่มีแล้วเหรอ ขอใช้ที่คนนี้ก็ได้ละ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โหดู เหรออ๋อให้ขุดที่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แตก โอ้โหดูดิ เอ้ย ไอ้โคตรป่า ขยันไปจริง ถ้าอยากเจอก็เจอของขวานนี่ นี่ ขวาน ขวาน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  โอเค เรียบร้อย หิวแล้วเนี่ย เฮ้ยอยู่ในเกมแหละ อะไรเนี่ย ไอ้พวกขยันมาจังเนี่ย สู้เหรอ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  ขอแป๊บนึง แปะไป โอ้มันอยู่เฮ้ย ตัวเล่ไทไทเทเนียม อันนี้ต้องใช้ โอเค ใช้ใช้ที่ขุดอีเตอร์เท่านั้น อีเตอร์เลย แต่ในแบบ อีเตอร์ในไป โอเค นี่เป็นอะไรตัวประหลาดประหลาด เฮ้ย โอ้โห ตายแล้วต้องขึ้นอีก คือคือเกอร์ คือสำหรับสำหรับพัดอะ ร้านแค่คือแบบเฮ้เยอะ อืมเฮ้แค่นี้ แต่เกอร์แหละ ถ้าเคยดูเกอร์นะถ้าเจอ creeper ร้อนบ้านอะ แต่สำหรับผมแต่สำหรับมันก็ ตกใจธรรมดาธรรมดาเด็กก็ตกใจไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอเค ถ้าใครชอบเกอร์ย่อก็ ก็สิบแปดสองหก ใช่สิบแปดสอง ก็ <coughs> ก็สี่ ก็หมายเลข ศูนย์ โอเค สี่แปดสองหก ก็คือสี่แปดสองหก หิวแล้วแล้วโอ้ยขอกินอะไรดีนะเอ้ยหิวแล้ว หิวแล้ว ช่วยด้วย จะหิวแล้วเนี่ย นี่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  ก้อนหินเต็ม คือก้อนหินเต็ม โอเค นี่ กิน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  เฮ้ยไม่ชั่วแต่ว่าเขาเลยชั่ว ก็ดู มันไม่ซ้อนเนี่ยกระดูเนี่ย นี่เข้าไปนี่นี่ นี่ เบิก ปั๊บแล้ว หนึ่งตึกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งตึกหนึ่งหนึ่ง โอเค ไหนดีอะเราเก็บของอะไรดี เราเก็บของ อะไรที่ไม่จะเป็น ทราย แล้วก็ จะขอแป๊บหนึ่ง มันมันถึงโต๊ะยัง ขอปู นี่ เย่ คนเอ้ยไก่ ไก่ชอบกินนี่เปล่า เอ๊ะไม่จ่ายละเอ๊ะไม่แล้ว หรอ ก็ได้นะ ไก่ ชอบกินนี่เปล่า เอ๊ะอะไรเหรอไม่รู้ชอบกินนี่เปล่าไก่ เอ๊ะไม่จ้าแต่นี่ไปแล้ว ไก่ เรา เอยเราจะไปทำฟาร์มแล้วอะไรไก่อะไรมนุษย์ ไปเถอะนะ โอเคได้ได้ได้ แต่ว่า เดี๋ยวเราเป็นไก่ เค เอฟ ซี ยังไงเนี่ยได้ใจด้วย ได้ ได้ เธอต้องอยู่ต่อสู่ชีวิต ได้ ฝากไว้แกเธอไอ้มนุษย์ ไก่เหมือนกัน เอ้า มีอะไรนะเอา ขอไปที่ฟาร์มหน่อย ฟาร์มหน่อย ป๊อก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 ไก่ไปไหนบอกลองป๊อกป๊อกป๊อก มันคือเกมนะ ใส่เข้าไปรู้เลย ป๊อกป๊อก ที่ถึงมากเลยป๊อกป๊อกป๊อก เฮ้ย ไก่แหละจิ๊บไอ้ โอ้ เราโดนขังทั้งหมดเลยอ่ะไงดี ดูตัวเอง โอเค ขออะไรที่ไม่จำเป็น โอเค เอา เอาจะเป็นอะไรดี เอา นี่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  หรือขอไม่เป็นระเบียบ แต่ว่าอย่าหาทำนะ ใส่พวกความรู้ไว้ ต้องจัด เดี๋ยวเราจะรีบเลย เพราะว่ามันจะปึ้งจริงแหละ ข้อไก่นี่แหละ อ่ะถ้าใครชอบอยู่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วบ๊ายบาย บาย